อืมตำปอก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 
เออ
อากรรมเฮงมีเหือมีแห้งหลายท่านแล้วลำหน้าแต่หึงนะตำรถ
จักว่าเราอยากให้ไปยังจักดิ
<laughs> กับแมงเตอร์ไปดีได้อแมงเตอร์เด้อป่านนี้จังได้พบพ่อกัน
โดยสบายดี
เฮือนกับคนละภาควัดอยู่ข้างแรกแต่แนมส่งชายตาให้กัน
จักเป็นหยังดิ
เอ้านะ
บ่ได้เห็นกันได้ค่ะบ่มีงานพี่น้องเอ้ย
เออกราบทักทายสบายดีเด้อเบิดผู้ทุกคนเนาะมื้อนี้ก็เปิดภาพมาก็อยู่ทั้งพี่ได้พี่น้องเอ้ยพี่ทั้งเฮือนดีพี่แด้
สบายแล้ว
สบายแล้วสบายแล้วโอ้
ชอบอยากสบายเนาะ
สบาย
อยู่ในพุ่นก็ชอบอยากสบายแล้วหมู่
ทางในเพิ่นก็เล็ดมักพริก
เออยำมันพวกพริกข้าวคั่ว
มางานเฮือนดีเนาะพี่น้องมาซอยงาน <coughs> ป้าเนาะเป็นป้าของเมน้องวิป้าของเนาะป้าบ่เวียงเนาะเป็นป้า
มาแล้วกัน
เออป้าน้ำกันป้าน้ำกัน
เออ แต่เป็นป้าของพ่อนั่นว่าเวียงเพิ่นอ่า
<coughs> เป็นเอื้อย เป็นน้องของแม่ย่า
น้องบ่
น้อง
น้องเนาะแท้บ่
ชิแม่นติล่ะว่าบัดนี้ก็ยังเดือกับแม่ตุ้ยย่ากับแม่ตุ้ยบัดนี้พี่น้องเนาะ
ไม่น้องกันได้ดิ
พี่น้องกัน <coughs> มาหน่อย ไปเมื่อฝนกับฝนตกดิน มากันแหน่มีเรื่องบ่ดีแล้วมื้อนี้เออเศร้าสงบ
จากเสาจากฝนตกดินดิ
สักเศร้าจากฝนตกดินมันโดด
เสาทั้งบรรยากาศเสาทั้งอันคน
เฒ่าทั้งคนทั้งผ้าก็น้ำตาหัวคนก็น้ำตาไหล
น่าสิไหลบ่ได้แบบนี้ติฝนก็ตกดินใหญ่ๆอยู่ตั้งแต่คืนนี่
ต้นหมักฮุงแล้วก็หมักฮุงปลูกหมักฮุงก็กำลังเป็นลำไห้ลำหน้าก็กำลังแล้ว
บ่ได้กินข้าวใหม่กันติ
เนาะ
ที่ได้ความเฮาเนาะ
เฮ้ยเว้าก็สิได้เนาะเฮ้ยเฮ็ดบ่สิได้เพิ่นเว้าว่าเฮ็ดดีๆเด้ว่าบ่ได้กินข้าวไหม้แล้วว่าสิได้เห็นหน้าแล้วแล้วผัดบ่ได้กินได้ข้าวไหม้ก็แบบนี้แหละ
ไผได้เนาะที่ได้เฮาก็จักทีแบบใด
อืมไผบ่เห็นไผแล้วบ่อยู่
อืม
หักกันไว้ดีกว่าซังกันโอ้ยอย่าเว้าซื่อกะนอกจากคือมื้อนี้มื้อวานซ้ำคือว่าเราย่างคือว่าเราย่างผ่าน
อ้าวมาว่านี่ก็เราก็นั่งแล้วก็เว้าอยู่มันว่าน้ำหมอวินก็เฮ้ยมาพี่เด้อ
เอ้า อืม
ว่าอยู่ได้
ก็นี่ย่างผ่านเรือนคุมื้ออะ
อืม
พายกะยังเพิ่นหาหยังตุ
ก็อยากไปนาดิ
หาอยากกินข้าว
อ่ามีหยังทำตู้เอ้ยตู้ได้เห็นมีหยัง
จักแล้ว อืมมาก็เพิ่นก็ให้เฮ็ดอันนี้แหละ
ถามไปตู้มองเนาะ
บ่มีหยังนำหม้อกะยังก็คือมีกระปุ้นกับปาดกินนั่นแหละคือบ่เห็นน้ำกระปุ้น
น้ำข้าวปุ้นกระทงเดียวเพิ่น
โอ้ยใส่ก็ใส่ก็สิใส่หลายแฮะ
แต่ที่ทางเรียกเพลง
คนใกล้ก็เบิดซำนี้แหละคนใกล้ก็เฮ้ยฮุบมาเล็ดนอกเลย
กุ้งไก่
อ๋อกุ้งไก่ นั่นแหล้วพี่น้องก็มีกุ้งไก่แหน่มาคบมางันกะ
อืม
ถ้าบ่ให้ถ้ามาบ่มีอันนี้ก็ บ่มีเส้นตะเบกแล้วเส้นเงียบละ
นั่งยันเหงานอนเนาะ
ง่าย
นี่นี่ดินไปนับให้แน่ เอามายัง
ข้างในมันนะติ เปื้อนบ่
ฮะ
อยู่ในเปื้อนบ่
มันเหนียว
เหนียวเด้เทน่ะ เมื่อยบ่ เมื่อยบ่
บ่เมื่อยดอกคือสิเมื่อยเฮ็ดติ เอาเบิ่งม่วงไปนำอ่ะ
บ่สิบ่เปลี่ยนสิบ่ตำเปลี่ยนฉันมาเมื่อย
แต่แล้วแต่สิแล้วเด้
นี่อ่าซะ
บ่เมื่อยสิตำเย็นติ
บ่เมื่อยสิตำเปลี่ยน
ถ้าเมื่อยแล้วก็ยาตำต่อไป
เนาะอยากเข้าอะคิดใช้หยังมันก็อยากบ่ได้น่ะ
ตายฉันว่าเกมเพิ่นแม่น
เมียค่ะบัด เออโอ้ยนั่นแหละ
ต้มเขามีผักมีหญ้า
เอาแต่แจ่วพริกดิบแล้วเฮ็ดได้ตำ ตำไปก่อนเด้อซะเด้อ เอ้ย คนเฒ่าอยากได้บ่อยู่ เห็นหมู่เฮ็ดหยังก็อยากได้นำหมู่ บางงิ้วห่าวล่น ไปลำนาก็เก็บมาได้ เอองิ้วล่นแล้วก็เก็บโฮมเมี้ยนแล้วก็ สั่งพ่ออันหยังกาบล่างบ่แล้วก็เก็บมาเฮ็ดกรุ๊บ คนเฒ่ากำลังแบบ เห็นพือนั่นก็ พือพีนะก็ ตัดแบกมาได้มื้อละเบกมื้อละสองสามกำก็ตัดแบกมาได้คนเฒ่ารถคนเฒ่าอยากได้สิได้บัดบัดเมื่อยมันแบบ บัดเลยล้มเลยล้มเลย ว่าเฮ็ดเห็นเฮ็ดเวียกอยู่ผัด ของแนว คนเฒ่าเมื่อย มีแต่ลูกหลานแหน่มา คนอื่นก็บ่ได้มาได้ยามนี่ ก็แม่นมื้อปงพู้นเนาะคนสิมาหลายอยู่มื้อปงส่งสการพู้นเนาะมื้อนี้ก็มีแต่ลูกเต้าลูกหลานเพิ่นว่าสิเป็นวันจันทร์ มื้อวันจันทร์ ก็มื้ออื่นมื้อฮื้อ มีแต่ลูกหลานแหละมาคบมางานมาร่วมนำกันเนาะตอนเว้นเด้อนี่นะ ตอนคืนแฮ่ง ตอนคืนแฮ่งบ่ค่อยมีคนแหนะ แต่กลางคืนก็ สิมีผู้ชายแน่เนาะมา เด้ เราผัดไปไปมื้อกินลับเนาะ ไป มันเศร้า
ที่เท่าสิไปได้แท้
ไปได้อยู่แล้วหากเพิ่นอยากถ่าลูกถ่าหลานเพิ่นแล้ววะ ถ่าลูกถ่าหลานเพิ่นเองเพื่อแบบ ลูกเต้าอยู่ไกล
แค่บอกป่ะ ถามว่าเจ็บ
นั่น
บ่ ให้กูเฮ็ดหยังอีกจะให้กูให้กูชื่อมาจะให้
มอบ
ได้ไปเก็บผัก
มอบงานให้แม่น้องเตอร์ละบัด
หมองงานอีกแล้ว
มอบงานเบาๆให้ใจเจ้างานเบาๆอะเอาเบาเลยพริก
เบาบ่นี่บ่ได้แม่นเบาจังนี้ได้นี่น่ะ งานหนักได้ เฮ้ยมันพริกกะบ่ว่าจะว่าเฮ็ด
ไผก็รับพอไผเนาะ
นี่ จักอันนี่นี่
<laughs> เบิ่งเด้อล่ะว่ามันใช้ได้จักอันค่ะ
มีหลายอันแต่ใช้บ่ได้จักนี่ได้
<laughs> ได้เอาแต่ใส่บ่ได้ สิได้
ได้อันนี้ก็อ๋อเอ้ยได้เบิดได้
โอ้ เนาะเฮ้ย
บ่ได้เออได้สองอัน ได้สองอันเฮ้ย
คนมีไฟแล้วติเฮ้ย บ่มีอันอันนั้นก่อใหม่บ่ เอา โอเค กางเต็นท์ก็อยู่ทางข้างนอกพี่น้องฝนก็ป้า ลึกอีหลีเนาะ ข้าวหน้าแม่น้องเตอร์คืองามแท้ปีนี้บ่ อืมพุ่นน่ะผู้ เขียวหุ่งอยู่
งามแล้วเนาะ
หว่านคือเก่าบ่
วาดภาพให้ ให้ดำมาเพิ่น
อืมคืออะไรหน่อยแท้หว่านหน่อยแท้ปีนี้ได้ข้าวหลายแล้วเนาะ
ต้องวานหน่อยได้บ่อยู่
มันก็ได้โลกหญ้าหน่อยแล้วอันนี้
ต้องยากงานนะ
<laughs>
เรียบ
เฮ้ยว่าเจอก็ต้องขึ้นไว้ดีเนาะ
เข่านะ เอ้ย
โอ้ย
ขีบมาใส่เตาพี่นี่ขีบหันจะหมอดได้น่ะ เฮ้ยเดี๋ยวยังยังเชื่อหนึ่งข่าวอยู่ได้หนึ่งข่าวเออสิบเอ็ดโมงแล้ว
เข่าแล้วบ่โอ้ย ข้อหนึ่งแล้วบ่
จักโมงแล้วเนาะ
คอยมาแต่เช้าหก
ข้อหนึ่งค่ะ เก็บจะได้ด้วย
เก้าสิบโมงเลยได้เฮ้ย
ข้าวข่าวเลยนะก็จะ เราพอกินก็กลางตอกกลางเต็ม
ขัวใส่เกลืออยู่ก็ยังจะมาคักแค้นเลยเนาะ
เอาข่อยยังว่าขาดตอกกล้วย
หาขัดตะกล้วยอีกแล้วหาบ่เยอะนะมันนี่เก็บ
เออ อันนี้น่ะตกกล้วย
กล้วยห่าวได้เพิ่นใส่แต่ว่ามันใส่ดิบบ่ใส่
เอาใส่รีบเอากับขวดว่า
ใส่ดิบมาแหละ
เบิ่งอยู่หั่นนะมันนี่บ่มีบ่เห็นว่าลาวมามุกปลามุกเนี่ย
เบิ่งข่อยสิไปเอามาใส่ลงเบิ่งนะ
มีบ่
<laughs>
เชื่อข่อยเด้อ
โยต้องเจ้าเว้า
เอาลองเบิ่งแน่เนาะหลาย
ไปไปเอามาให้ลองสั่
อันที่ว่าอามาสาวเงินเข้าไปก่อน เอาไปนี่ได้
เอาใส่ได้บ่ทานน่ะ
เอา
ใส่ไม่ทันเลยมันมีเด้ ไหนจะหกกันเนี่ย
แม่นบ่เนี่ยขยะจัก ขยะจัก
เนี่ยแต่สดนี่เริ่มเก็บง่าย
งาน
นี่ใช้หัว
ขัวพริกเนาะใส่ได้บ่ซานมีนำบ่
ว่าไปลองหามาใส่ดูก่อนเด้อ
อ่ะต่อกล้วยมาใส่พริกบ่ ยามันสมักติ ไอได้เนาะขัวพริกจ้ะ
งานหนักแล้วเขาให้บัดงานกันโต
บอกหมู่ว่างานเบาได้สิเลย งานเบาเพิ่นอ่ะเบาได้ใช้เอ้าพริกสิได้แป๊บมัน
เออ
ว่างานหนักแล้วนี่ก็
เนาะสำนี่สิว่างานเบาติขัวพริกไผว่างานเบา
พริกมันเบาได้น่ะ
เบาอยู่ดอกเบานี่นะ
แต่พ่อเอายุกให้ตัวเองบะ ใส่เบาๆเลยเฮ็ดจัดการเลยบ่ดู
ใช้มีดเอาไปบ่เคยกิน
ไปแล้ว
ใส่เด้บ่เห็นน่ะมีแต่ผ้าได้แต่
กินมะนาว
ผ้าได้น่ะ
ผ้าแล้ว บอกพริกจะใส่ไข่แห้งบ่เลย
บ่ก็ธรรมดาแหละ
เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งข่อยเช็ดให้เบิ่ง
อืม สูตรเพิ่นบ่
สูตรเพิ่นได้ จะสิผิดสิถูกถ้าผิดจะขอโทษขออภัยพี่น้องลองเบิ่งยินเพิ่นเว้านะ
มันจังบ่ไอบ่จามบ่
แม่นเฮาก็ลองเบิ่งเฮาก็อันนี้ก็บ่เชื่อก็บ่ลบหลู่เนาะ
เออก็แนวมันนั่นเนาะ
กินนี่ปุ๊บแล้วก็จะมาทานกิน
ถ้าว่าบ่พวงนี่แจ็คขาดทีติ
ใส่เก่าเลยก็ได้บ่หม้อน่ะ
หม้อหน้าเฮาก็เอาอันเก่าหั้นแหล้ว
ลองเบิ่งหั่นนะถ้าว่ามันมัน
ขอมันแย่ขอมันเนี่ย
มีกะกับป้าหันแล้วเสียมา
เออ สัตว์ดิ
มันจะยากนี่นะเห็นว่า
หัวแล้วว่าเพื่อนว่าเพื่อนทันได้ว่าว่าขนาดนี้เนี่ยหมูกินนี่กะมาคือหมูกินติสิดอก
อ่ะ
อ๋อให้หมูไปเอาเลย
หมูไปเอาหมูกับกล้าได้ป่ะ
ไว้ยาหมูติ
แบบเก็บๆไว้นี่นะติ
เออ
ของตาลูกน้อย
อืมครับลองเบิ่งลองเบิ่ง
อย่าเลยเฮ้ย
ลองเบิ่งเนาะ
ใครอยู่ได้เลยใครกว่าเก่าอยู่หรอ
มัน นี่แต่ยังบ่ฮู้ว่าใครใครอยู่บ่ใครอยู่บ่ ลูกไปให้ใครมีลูกเต้า
ลูกเต้าแม่ครัวบ่
ข่อยได้เฮ้ย
ก็จะบ่
บ่
แล้ว เรารับตาแล้วเรา
ตำ ตำมักพริกสมักคักแค้นละบ้าน เอา
เมื่อยก็บ่ได้ว่าบ่เมื่อยดอกเราเราเน้นเอาว่าเรามีแต่อยากนอนสิได้เมื่อยตาบ่ได้ บ้านนี่แหละมาพากันมาแล้วเมื่อ
เฮ้ยปิ้งเงินใช้ผ้าเว้นบ่ ปิ้งชิ้นหมู กินท่านบ่ เอ้ายังหลายมื้ออยู่ยังไม่แต่งมาเลย
วันจันทร์ได้
มาแล้ว
มา
มา
มาซื้อดิ
เอาเมื่อเฮือนอีกบัดนี้ก่อน
ว่าเพิ่นอยู่เฮือนคนเฒ่าได้ให้หน้าว่าเพิ่นอยู่เฮือนธรรมชาติ
เสียงตามลึกครับ
ตำเบ็ดเราก็ว่าเมื่อยธรรมดาดอกว่าอย่าบ่ได้ว่า
เพราะแล้วเบิ่งโทรศัพท์เห็นนั่นว่าพออีวีลงฮะ เขาทำไมวะคือแบบที่อันนึงกับน้องบ่ตัวว่าเขาบอกเออบ่ได้ยินนะเอ้าเห็นพออีวีลงเลย
อาปากเลอตายเลย
เออ
ปากปากเลออัน เสียตั้งแต่หลายมื้อแต่มันฝนตกแล้วเพิ่นก็เลยบ่ได้ให้ขึ้นไปแปลงยันยันจวนน้อยตก
เฮ้ย
ฮะ
เสียงต่ำนี่คือแบบ
เป็นแบบใด
มันบ่แน่นบ่มันเป็นน้ำโคกโคกมันสูงมันใหญ่โพด ตัวดำมันโคกมันนั่นบ่มันรวมรวมมันนึงบ่
โอ้ยมันเตะเลย
มันเตะได้บ่
บ่บ่ มันบ่ได้แตกแล้วว่า ว้าโคกไม้ขนาดนี้แตกกะให้ดูไปแล้วแหละ
เออกันแตกเลย
มันบางแน่มันบาง
มันมันแตกกว่านี้
ยังก้นมัน ลังก้นไปที่ก้นนามันขางนี่บางไง
ว่าลำหน้าแล้วแต่หึงก็แห้งหลายแท้ทำโคกจนแตกว่ะ
แห้งหลายได้ดำน้ำได้มันก็จะแห้งหลายเนาะ
อ่ะแล้ว เห็นว่าแห้งเห็นว่าแห้งคนลาย
แห้งยังไม่ได้เลยตายังโปกอยู่ ตายังโปก
เอาอยู่มือน่ะเรามานั่งดินน้ำน่ะ หากำลังยาลำหน้าเลย ซักเครื่องอยู่ ไม่ตัวเองก็ไม่ได้มานั่งดินน้ำเหล้าซักเครื่องอยู่ห้องน้ำพู แล้วก็นั่งคนเดียวแล้วโดด แล้วนั่งไปบ่หึงเนี่ยรับมาอยู่พี่ก็บ่มีหมู่แล้วว่ะ เมื่อนั่งแป๊บเดียวโดดเมื่อก่อนเนาะ
ขวดอะไรก็ไปนะพวก ขวดพี่ก็ไปแล้ว
แต่ขนาดอันว่าอูดอันว่าเฮ้ยขนาดอูดอันปอบเข่าก็ยังออกเด้
อีบอกได้กับอีบาเมฆอย่างที่อีปอกเขาเอาบกพริกบดหมอกทาผ่าท่วม ตายนี่ไปจักเนาะ
ว่าแต่เอาเอา
เอาปูโด
เอาเจ็บแล้วบ่
เออ
เอาเจ็บแล้วมากวบกับนี้
เออเอาเอาพริกนี่เขาก็ผ่าดิคนเป็นกวบเลยนี่
ตอนนี้
จังหวัดสิตายนั่นนี่
เออ
คนที่บ่ได้จักควม
ว่าแต่แล้วเดี๋ยวดิ
แตกแล้วแตกแล้ว
โอ้เสียงมันได้
เดี๋ยวมันคือโกงโค้งเลยนั่นแหละ
บ่แน่ได้โคกนี่มันอย่างนั้น
ตามถึงเด็กกัน
โอ้ยแย่แล้วยีได้โคตรแย่แล้ว
ตามหมอที่ที่คือว่าแม่ที่ไปถึงเอา
อ้าวว่าที่แรกว่าเขาขัวว่าหน่อยเดียวเด้แต่ก็เลยยาเลย
เสียงมันเด็ดนี่แล้ว
อันว่าปั้นก็เฮากับเป็นสิเอามุ่นเนาะประมาณแบบก็ได้อยู่
เดี๋ยวหมู่เขาว่าบ่ยาหลอกตามเมาอ่ะ หลายคนหลาย นั่น หากชวนมากเพิ่นนั้นมิแต่อยากให้ตำได้
นะ
เฮานั้นเอาเครื่องปั่นมาตั้งตวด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 รถ
เนาะ
อืมเป็นงานเป็นอย่างนั้นเพิ่นมิแต่อยากว่าเออตำเอามันแซ่บ
อันว่าสีขวบบ่นี่
บ่บ่เบิดเบิดเท่านี้ละ
ขวบบ่นี่บ่ไหวเด้ปั้น
บ่บ่ขวบว่าแต่ทางกะละมังหั่นแหละ
เอาอันนี้ใส่คือเก่า
เก่าแล้ว เกลือใส่เฮ้ย
ใส่เดี๋ยวได้นะเกลือมันเก่ามันแล้ว
นี่จามต้องกล้วยนะใส่
กล้วยอะไรนี่น่ะ
กล้วยกามันห่าวเลยเนาะ
เอาอีกบ่อย
เอาสีเปียกอีกเลย
บ่แนวมันแล้วแบบนี้เนาะเฮ้ยแนวมันจางเนาะของมัน ที่ก็เนาะมันเสียบ่
นี่พวกมันก็มาบ่
อยู่อยู่เฮือนย่าพู้นเอาหลานเพิ่นเด้ หลานมาอยู่นำ
โอ้ยรอกะแค่
โอ้ตอนจะปีเลยเนาะ เออน่ะน่ะ
กินกับเพอได้เนาะ คุยกับปิ
แม่นแม่น
บ่จาง
เนาะเฮ้ย เอาจามแล้วถือหมักตัวเฮ็ดโตนั่นว่าธรรมชาติได้เอ้ยนี่จามมา <coughs> พริกว่าให้บ่จาม ให้บ่จามมันเป็นปอบเลยเฮ้ย เอ้า ขวกพริก ขวกพริกใครบ่จามให้เป็นปอบเพิ่นว่ะ
เอาไว้ตามมาแล้วมันกรอบ
เอาถอกนะกรอบไม่ได้ก่อน
เปลี่ยน เปลี่ยนกันเฮ้ย
อันอัน
เดี๋ยวหมอนั่นข่อยสิขัวหรอกหมอนะ
เออแนวมันแน่น่ะเปลี่ยนกันเนาะ
ว่า ขัวหมอตำบิดโดดบ่ได้เอาชั้นตี้ลูกให้แล่นไปน้ำลูกเลย
ปะเลยบ่
ปะเลย ตกตกไอ้รถเข็นเนาะน้องวิวตีเพิ่นตกตกไอ้ล้อเข็น
มันนี่มันกรอบ
เป็นสำลาบ่เฮ้ย
ใส่เลยใส่สีเป็นเจิดๆเนาะ
เขาจะฆ่าของเขาแล้วเจอสิเที่ยงแล้วนี่
ได้เพิ่นน้อยแต่ลาบแต่ก้อย แซ่บ
แบบฉันได้เพิ่นมักนะ
แต่ได้แบบเฮา
เอาเขาเขาปั่นเลยสีมุนๆเลย
เออมันมุนนะแล้วมันคือบ่เป็ดดอกไฟนี่
เจ้าแบบนั้นได้ได้นะ ขายด้วยได้นะ
จะปิดอยู่ใส่มาจัก
เอ้ยแต่มัน
อยู่ในพุ่นเลย
ได้เห็นแต่ได้มาเฮือนเอากันคือหุ้มตลอดน้ำมันกัน
บ่มีสายไฟอยู่เฮ้ย
สายไฟแล้ว
น้ำมันได้
ดอกไฟ
ได้ได้
เป็นนั่นติ
หุ่งก็เนี่ยเราเสียไว้ยามยามนาเราบริมาบ่เดี๋ยวเราบริมา
เพื่อนกับแบบว่าเรามาแต่นอนแต่ผู้เดียวเนาะก็
นี่น้องคือว่ามากับหลาน
มากับหลานก็ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็เทื่อก็ไปกินเฮ็ดมาแต่หน้าผู้ใดก็เลยเครื่องครัวก็ยังบ่ทันได้มีปานใดแน่
ทำไปว่าเฮาอยู่ไห้อยู่หน้า
อยู่ไฮ่อยู่หน้าผู้ เพื่อนก็แบบว่าหากำลังมาอยู่
เออเขาที่ออกมา
เทื่อก็มากินข้าว แต่จังนอน
วันก่อนสามวันก่อนนะ มามือไปชีวิต ใส่ข่อยหมอนี่พ่อเนาะ
เฮ้ยตัวไพ่จะเตะนี่เลยค่ะ
เนี่ยน้องเตอป้าไปอีกแล้ว
ให้หมอหุ้งมามาเขาได้เลย
ซอยงานอยู่เฮือนดีก่อนเนาะพี่น้องเนาะ กะคลิปนี้ก็ประมาณส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ แม่น้องวิก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อ เดี๋ยวพ้อกันในคลิปต่อไปเนาะ หนึ่งเขา
ยังบ่สุกบ่
เดี๋ยวพ้อกันในคลิปต่อไปเนาะ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ
ไม่ เปิดประตูไปหน่อยนึงกัน